สวัสดีค่ะ พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง APM Channel เด้อค่ะพี่น้อง มามาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้มีหยังมาตีมื้อนี้มี อันทอดกุ้งมะนาวพี่น้อง ทอดกุ้งบักเอ้ยเบ้าไปทอดกุ้งบักขามเปียกเด้อพี่น้องเด้อเป็นตาแซ่บบ่จ้าเป็นตาแซ่บบ่
แซ่บครับสุดๆ
กับตำเล็บมือนางค่ะพี่น้องตำเล็บมือนางถาดใหญ่เติงเครื่องพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาจ้า
ตำเล็บมือนางพี่น้อง โอ้ย คักขนาด
เบิ่งเอาจ้า
Very delicious, guys. Hi everybody, welcome to A P M channel. Today we have special food is uh, uh, tamarind shrimp. This one my mom, she made it. It's very good. If you guys want to know how to do it, you can comment down below. We can tell you there. And we have a uh, smashed chicken feet with papaya salad
อือหือ
and um, like a noodle on the sides, and we have fresh veggie right here, guys. Thank you for like, for share and subscribe, guys. Let's go to ten ten thousand subscribe. Let's eat together.
มาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะก็สิกินกันแม่พรรณก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะที่เขามาแวะเวียนหาแม่พรรณมาให้กำลังใจได้คลิป มาดูแลบ้านหลังเล็กๆแม่พรรณขอบคุณหลายๆค่ะ เราขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
แซ่บบ่ลูก
อือหือสุดยอดเลยมาก
เอาข้าวไม่ใหญ่โอเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ตีนไก่เด้อพี่น้องตีนไก่จ้านี่ตีนไก่แม่พรรณกินตำตีนไก่
ยอดเลย
เอา
แซ่บ
แซ่บเลยพี่น้อง ทำกินได้พี่น้อง
ไม่หลายแม่แม่ลูก แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บอีหลี
อร่อย
อันนี้กระติบข้าวเหนียวด้วยพี่น้องเอา
ไม่งั้นแบบเออ
เรือเรือ
ผักเท้าเหรอ
เรือมันกระติบข้าวเหนียวไหมพี่น้องกระติบข้าว กระติบข้าวแห้ง
อืม
ข้าวไหล
Sticky rice guy.
ข้าวฮ้อนเด้อพี่น้องข้าวฮ้อนฮ้อนข้าวงามหลายพี่น้องเลย
จะลองคอยเผ็ดเอามันยังไง
อืม
อันนี้ยังกะติปลาแดกบองจ้านี่ปลาแดกบอง
ชิมแล้วแม่
อืมพี่มาหนานเป็นยังไง
Very big shrimp, guys.
มันอยากได้ยอดพักอันนี้ไหม
เอาใช่ไหม
Awesome.
อืมเอาให้แม่เนี่ยอย่างนี้ อืมพี่น้องผักใส่ได้พี่น้อง
อืม
ผักใส่
อืม อืม ขอนั่งกินก่อน แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
ปลาแดกบอง
อืม
ไม่ตำมะฮุ่ง เฮ็ดกุ้งเฮ็ดกุ้งบักนั่น <coughs> เฮ็ดกุ้งหน้าบักขามเปียกกินแล้วตำมะฮุ่งพี่น้อง หอมใบมะกรูดหอม ใบกะเพรา แซ่บพี่น้อง แม่แกะเอาเราลูก
อืม จ้ะ
แกะข้างหลัง
อืม
แกะขี้แกะหยังออกดีย่างดีได้พี่น้อง
Very good เลย
กุ้ง
อืม
แกะขี้แกะหยังออกย่างดีได้จ้ะพี่น้องกุ้งบ่ได้กินง่ายๆเด้
ทำขายได้เลยอะแม่ เหมือนที่ร้านเลย
อืม ยอด เป็นไงเรียกนั่ง
อืม
ไอ้ปลาลูก
สุดยอด
กินผู้เดียวก็แดกบอกพี่น้อง ทอดกุ้งกับกรอบพี่น้องว่าได้แกะอย่างอย่างไม่พันเจ็บกัดกินรสไม่พันยำกินรสพี่น้อง มาละหน่วย แซ่บจนบ่ปากว่าเบาเลยพี่น้อง ผู้ชายไปพันเป่าบ่ได้แซ่บหลาย
แซ่บ ทำขายได้เลยอะ เปิดร้านเมนูนี้ห้ามขาดเลย
กุ้งมะขามนี่บ่ลูก
ครัวแม่พันธุ์
กุ้งมะขามนี่ใช่ไหม
ใช่ ต้องอยู่ใน signature เลย signature ของร้าน
อร่อยแมันบ่
อือฮึ ไม่ค่อยมีใครทำเป็นนะแม่รู้ไหม
เนาะ
อืมทำยาก
ไม่ได้ทำแป๊บเดียว
อือฮึ
เป็น
กุ้งต้องผ่าผ่าหลังมันเด้อพี่น้องผ่าหลังแล้วแกะขี้ออก แกะเส้นดำๆมันออกไหมพี่น้องแม่พรรณบ่กินเส้นดำๆเด้จ้าเวลาเฮ็ดกุ้งเฮ็ดกุ้งมักราดบักน้ำมะขามเปียกนี่สิบ่จะบ่เอาเส้นดำๆออกเด้อค่ะพี่น้อง เส้นดำๆอยู่หัวเส้นดำๆอยู่ข้างหลังท้องอยู่ข้างหลังกุ้งแม่จ้า
ต้องเอาออก
แกะออกให้หมดค่ะ
รสชาติมันถึงจะขึ้น
แล้วก็พอพอแกะกุ้งเสร็จต้องล้างด้วย ต้องล้างไอ้ด้วยเกลือค่ะ
เนื้อมันเด้งอ่ะแกะเลยอ๋อเนื้อเนื้อแน่นแน่นแล้วเด้ง
ต้องดูเอา
แม่บอกว่า
หมูยอมีหมูยอด้วยนะ
ทอดไฟแรง
อืมเรียนถึงนานแม่นะ
มันจะได้กรอบ
อืม
เสียบเสียบอยู่มัน
ระวังนะ
ทอดไฟแห้งพี่น้องทอดไฟแห้งบ่ได้ต้องทอดไฟแห้งจ้าทอดไฟอ่อนบ่ได้เด้พี่น้องมันมัน
ไม่อยากฉีดฟัน
อ่ะทีนี้กุ้งมันมีน้ำใช่ไหม
อืม
มันก็แตกกระเด็นใส่พวกเขา
อืม
มันสิบ่กรอบ
โดนตรงไหนอ่ะ
ที่จริงเขาต้องล้างกุ้งให้มันสะเด็ดน้ำซะก่อนพี่น้องแต่ว่าแม่พรรณบ่มีเวลาแม่พรรณเลยเอาไปทอดเลยมันเลยเด่นใส่แม่พรรณ
สูตรเลยพี่น้องเป็นสูตรลองทำ
ใส่หมูยอน้ำพี่น้องใส่หมูยอน้ำด้วยจ้า
รับรองเสียบ
เล็บมือนางแพงแต่ว่าแม่พรรณขี้คร้านมานั่งแกะพี่น้องนั่งแกะได้อยู่แต่ว่าหันมาขี้คร้านมานั่งแกะบางคนเพิ่นก็นั่งแกะเอาแม่จ้า
เออที่ยังไม่แกะมันมันจะถูกปากมั้ย
อืม
อืม
เอาต้องผ่า
แม่พรรณเฮ็ดกินสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าว่าแม่พรรณมื้อนี้กินข้าวจั่งซี้แหละกับลูกขอบคุณนะคะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่เข้ามาแวะบ้านหลังเล็กๆแม่พรรณเด้อค่ะ Thank you everyone. Thank you all my friends in the world. Thank you so much for joining with us. Thank you for your time. Thank you for support. Please subscribe and like and share for us. Thank you so much. See you. Bye bye. Bye bye นะคะ
Thank you guys. Thank you.